สวัสดีครับ Jupiternice วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์อีกหนึ่งวันนะครับ ก็วันนี้ฝนตกนะทุกคน ผมไม่รู้ว่า ในตลาดจะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับในตลาดจะของจะเยอะหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้ว คนก็เริ่มมาแล้วเหมือนกันนะครับ ไปดูดีกว่าไป นะครับ เดี๋ยวเรา เดินทัวร์ตลาดกันอีก นิดนึงแล้วกันนะ ก็ คนก็เริ่มมาแล้วนะ เสียงเพลงอะไรก็เริ่มที่จะมีละ ก็เดี๋ยว ถ้าไปดูร้าน ลุงกันดีกว่ามีอะไรบ้าง ฝนตกแล้วอ่ะ ฝนจะตกแล้ว โอเคสวัสดีครับ โอ้มีอะไรบ้างวันนี้เนี่ย ของเล่นอีกแล้ว โอ้โอ้ฝนตก ฝนตก ที่แล้วก็ไม่มา เนี่ยมาที่นี่พอดีเลยนะเจอ
ซัมซุงเหรอ
ซัมซุงเดี๋ยวลองดูก่อนเธอหน่อย
อะไรอะ
2007ทุกคน
S หรือเปล่า S อะไรอะ
S8 เปล่า
อ่ะลุงขอโทษเห็นในหน้าลุงเมื่อกี้
S8 แต่ป่ะ 2007ได้ไงดูดิอุ้ย
เดี๋ยวต้องถอยละ มันทำไมโฟกัสมันไกล มันไกลจัง
อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้มีเยอะนะวันนี้ร้านลุงอ่ะ
ดูใหม่อยู่เลยอะจอเขาเปลี่ยนจอหรือเปล่า
ใหม่เลยสอง ไม่น่านะ ผมเอาฝนมาด้วยไง คือถ้ามันจอมันแตกเขาเปลี่ยนจอเขาไม่คุ้มหรอก จอรุ่นนี้แพงมาก เราดูก่อนมันมีกี่จิกกันนะ พอไม่ใช่ ไม่ได้ใช้แบบซัมซุงนานนะ
อืม
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ดูแลอุปกรณ์
นี่ป่ะ
อ่ะข้อมูลซอฟต์แวร์ก่อนก็ได้อะ
เอาโคซอฟต์แวร์ก่อนนะ ตอนนี้เป็น Android เวอร์ชัน9
เออ
Android 9
อืม
น่าจะอัพได้ยังมั้งอ่ะเราไม่ได้วะไม่ได้บอก
ก็ไม่ได้แล้ว ฝนตกหนักเลย
นะ
ดูแลอุปกรณ์ข้างบน
ดูแลอุปกรณ์ใช่ไหม
ไปฝั่งโน้นไหมเดี๋ยวโผล่ฝนสาดเดี๋ยวรถเขาจะออกก็
เอา
จะได้ยินไหมเนี่ยเสียงดังมากเลย
64 จิก 64 จิกตัวนี้ เดี๋ยวดูแรมก่อนแรมเท่าไหร่ แรม2ป่ะ ใช่แรม4
เออ
แรม4 ROM 64
ก็ยังใช้ได้อยู่นะ
ใช่ให้ได้ ถือว่าดีแล้วตอนเนี้ยลองจับกล้องนะ เอา
ต้องเอาขึ้น
มา ไม่กล้องมันแหงน <laughs> อ๋อกล้องมันแหงน เดี๋ยวพับกล้องมันนึง
กล้องมัน
อ่ะ
ขยับไปอีกหน่อย
เนี่ยทุกคน ไอ้ Samsung S8 มีเคสมีอะไรให้ด้วยนะ สวยเลยนะตัวเครื่องนี้2,700เอง โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีเครื่องนึงเดี๋ยวผมรอฝนหยุดตกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว vivo กันต่อดีกว่านะครับหลังจากที่ฝนเริ่มซาทุกคนนะ เดี๋ยวไปดู vivo ตัวนี้รุ่นไหนไม่รู้ ราคา 2,500 บาทนะครับตัวนี้ vivo
นะ
อ่ะเฮ้ยก่อน มา สำหรับ vivo ตัวนี้ จะดูครับว่า มีอะไรบ้าง
ลองอ่ะ
อ๋อมาเติม
แรมและพื้นที่นั่นไง
เนี่ย ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Android 9 RAM 4 GB นะครับตัวนี้ ค่ะ vivo 101901 Android 9 แล้วก็
แบ็กกลับไปถ้าจะดูรอม แรมและพื้นที่สำหรับเก็บข้อมูล
อ๋อโอเค อ๋อคอม 64นะครับ
64 จิก แรม4 รอม 64
แรม 4คอม 64นะ vivo ตัวนี้ 2,500 ถ้ามาน่าจะต่อได้อยู่นะตัวนี้ฮะ
ปิดเครื่องไม่ปิดเหรอ ฝนสาดอะแก
ไม่เลย
ประมาณนี้ค่ะ
ตัวนี้ตัวซัมซุง นะ เดี๋ยวไปดูนะครับรุ่นไหน ฝนมาตก เลยเสียงดังนิดนึงนะทุกคน ไม่ดังนิดหน่อยดังมากเลย
เกี่ยวกับ ดูอะไรข้างล่างสุด
มันจะเบิร์นอยู่2 4 จุดนะครับ
ขอบ
ขอบตามขอบนะ4มุมนะ
สี่มุม
ราคา 2,300 แต่ดูแล้วก็น่าสนใจกับราคามันอยู่นะครับ
ข้อมูลซอฟต์แวร์
ดูข้อมูลซอฟต์แวร์นะทุกคน เป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น Samsung A7 2018 นะครับตัวนี้ 2,300 เองอ่ะ ใครเอาไปใช้ ขำๆมาโอเคนะ ไม่ขำมาใช้จริงก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวดู
ลงมาลงมา
เป็นที่จัดเก็บก่อน
ลงมา
ไหน
ดูแลอุปกรณ์
เอาแล้วอุปกรณ์นะครับ
เก็บ
ก็คือ
64 แรม 4
แรม 4
รอม 64
เรา 4แต่ว่ามันเป็น Android เวอร์ชัน10นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่เลยนะ A7 2018นะครับตัวนี้ 2003เนี่ยน่าสนอยู่นะ ใครที่จะได้เครื่องไปใช้งานนะถูกมากเลยตัวเนี้ย แค่ 2,300 เอง ถือว่าแจ๋ว กินมาก่อน เดี๋ยวขอมาดูฝั่งนี้ก่อนทุกคนนะ เปิดผ้าม่านออก ตรงนี้นี่จะเป็น ของที่ พี่โก้เพิ่งจะเอามาลงใหม่นะ แต่ไม่รู้มีอะไรบ้าง นี่เครื่องเล่นใน MP3 มันอะ เสียดายนะ มัน เสียงมันดังไง พัดลมไฟมันอะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย ร้านเดียวกันนะครับร้านพี่โก้กับร้านเจ๊ปาแต่ว่า เราจะไปดูร้านไหนนั่นแหละ แต่ว่าฝั่งนู้นก็จะเป็นร้าน เจ๊ปา ฝั่งนี้ก็ให้ลุงดูแลอยู่นะตัวนี้ ให้เข้าท่ามาตัวนี้ว่ะ เป็นเหมือนในนั้นน่ะ ไอ้โดนลูกไฟอ่ะ ไม่รู้มันใช้งานยังไงไม่รู้อะนะ มีสวิตช์อยู่ตรงนี้ด้วย เป็นโดรนลูกไฟ อันนี้อะไร baby monitor มันเหมือนมันเป็น จออ่ะ มันต้องมีกล้องต่อของมันอยู่อะนะคิดว่า เอาไว้ดูแบบ เด็กอ่ะ น่าจะมีชุดกล้องของมันนะตรงเนี้ย พอไม่ยานคาโบไว้ นี่คาโบอะไรไม่รู้น่ะ คาโบอะไรไม่รู้อ่ะ ใหญ่อยู่นะ แล้วก็ ลำโพง ของอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้อยู่ข้างในน่ะไล่หูฟังมันอ่ะอันนี้หูฟังเนี่ย <laughs> สนุกกันใหญ่เลย นี่อะไรไม่รู้ เหมือนเครื่องเล่น MP3 ไงไม่รู้กันเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นอะไรโทรศัพท์มือถือนะครับ iPad นะ ตรง iPad เต็มเลยอะไร iPad อะไรมันนั่นแหละ ไม่รู้จะติดอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าแบตมันเสื่อมไปจอมันอ้าตรงนี้ป่ะ ใครที่อยากได้ไปทำอะไรอ่ะโอเคนะ เพราะมันตกรุ่นไปแล้วล่ะพวกนี้ นะ
ไอ้ที่แก
อะไรไอโฟนก็มีเยอะเลย แล้วก็ iPhone 4 4ละ ส่วนมากมันจะดีนะพวกเนี้ย <coughs> มันต้องลองอ่ะทุกคนนะ แต่ว่าเครื่องพวกนี้มันก็จะดีแหละ ผลประสาท อ๋อ จะปิดฝั่งนี้กันแล้วกัน คลุมผ้าสวนสัตว์ นะ น่าจะ หมดแล้วนะของลุงอ่ะเดี๋ยวเห็นตัวนี้ เป็นตัวต่อ กล้องมองหลังรถยนต์อ่ะ อ๋อ เนี่ย ก็มีเลย หูฟัง MD Tech มาแต่มาดูฝั่งนี้ของ ลุงกันบ้างดีกว่านะ อ๋อใส่ชาร์จนะ เนี่ยทุกคน หาแบตเตอรี่กล้องดูดิ ผมว่าจะถ่ายหลายทีแล้วผมก็ลืม <laughs> เนี่ยใครอยากหาอุปกรณ์ สายชาร์จของกล้องอ่ะ แล้วก็แบตเตอรี่กล้องอ่ะนะ มี แทบจะทุกรุ่นเลยนะ มีหมดเลยปะ นี่นปะมีของแคนนอนของนิคอนนะตัวชาร์จอ่ะนะ เข้ามาหาลุงได้นะใครที่หาอะแดปเตอร์ของแท้ แล้วก็มือสองอะไรเงี้ยอย่างแบตเตอรี่ไงดูดิ นี่ตอนนี้ตัวกล้องเนี่ยก็มีแบต ปะ แบตโซนี่ แบตซัมซุงกล้องซัมซุงกล้องนิคอน แต่พวกเนี้ยมีนะ แล้วยันนู่นอ่ะไอตัว สายชาร์จของ MacBook อ่ะ อันนี้อะไรตู้เย็นด้วยเนี่ย
เอาไปตู้เซฟ
แต่ ตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เซฟหรือตู้เย็น
ตู้เย็นตู้เย็น จับไว้ แล้วก็อะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กแท้ เนี่ยนะ ก็มีทุกยี่ห้ออ่ะ ยันเครื่องวียังมีเลยดิ เดี๋ยวไปดูของดูข้างในก่อน เห็นปะ อะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กอันนี้ของ Lenovo ของ Toshiba ของ Acer นะ มีหมดนะครับทุกคนมีกับทุกยี่ห้อใครที่หาอะแดปเตอร์อยู่เนี่ยแท้เลยนะ เนี่ย ASUS ก็มีนี่เยอะแยะเลยนี่ ของแท้นะครับ ใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาถามลุงได้ในโซนี่เห็นไหม โซนี่ เดลอ่ะ เด้อ แต่ว่าไม่แน่ใจของมือถือก็มี iPhone ก็มีนะ iPhone ก็มี อันนี้ นี่ของ Oppo นะอะแดปเตอร์มือถือ ของ iPhone นี่ก็เยอะเหมือนกันดูดิ นะของ iPhone แท้มีไปกระตักเลยดูดิ อันนี้ก็ของ Samsung แท้เห็นไหม ใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาหาลุงได้นะครับ นี่ก็มีนะรีโมททีวีเนี่ย รีโมทลุงก็เก็บไว้นะ การเช็ครีโมทดีไม่ดีเนี่ยเอาถ่านใส่ปุ๊บลองกดดูอะลองกดเอาโทรศัพท์เปิดมาเปิดกล้องแล้วก็กดดูถ้าแสงอินฟราเรดมาขึ้นก็ขึ้น แต่ยังใช้งานได้อยู่ นะ แต่ลุงขายยันกุมารทองดูดิเอาไม่ใช่นะตุ๊กตา เอานี่อ๋อตุ๊กตาเขาล้านใช่ไหมกุมารทอง เห็นแล้วเมื่อกี้ได้ถ่ายไปแล้ว ตัวเท่าไหร่กุมารทองเนี่ย
ไม่ไอโฟนยังไม่เห็นไง
ไหนมี iPhone ด้วยเหรอ เอา iPhone ดูหน่อยใน38อ่ะ เอ้ย
เพิ่งมาใหม่
ผมเพิ่งมาใหม่
ลูกค้าเพิ่งมา
เอาทาง
เดี๋ยวดู iPhone ก่อนผมลองซื้อให้
มันไปแอบเลยค่ะ อันนี้อะไร
นี่ iPhone
พอตรงนี้สว่าง พี่โก้เพิ่งเอามาลงนะ
iPhone 7 Plus ป่ะ 7 Plus 128 จิก
เออ เนี่ย
โอ้ย38
ดูแบตได้ปะ
แบตเตอรี่เหรอ
ให้แบตก่อน ลงข้างล่าง
ไหน
ลงข้างล่างข้างล่าง น่ะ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 
อ๋อ
เข้าไปดูสุขภาพแบต
มีไหม
ข้างบน
สำหรับแบตเตอรี่นะ
เออ
โอ้ 100% ทุกแผ่นแบตมาใหม่กันเนี่ย
เออน่าจะเปลี่ยนแบต
เอ้ยแจ๋วเลย 3,800 เดี๋ยวต่อพิโก้ดีกว่าสัก35ตัวนี้ไม่ติดคาวนะตัวนี้ เดี๋ยวลองดูตัวสแกนนิ้วมันใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะ
ปุ่มโฮมปะไม่ใช่
ไหนดูนะ
ไม่ใช่
ใช้โฟนแท้ๆยังลืมเลยความปลอดภัยปะ
ทัดและไอดี
อะไรดีอะลองดูนะ อ๋อได้ยกเลิกก่อนโอเค
เสียงล่ะไมค์ลำโพง
ลอง test ไมค์ test ลำโพงนะ เพิ่งมาลงเมื่อกี้เองทุกคนเมื่อกี้ยังไม่มีเลยนะ ลองจัดซะหน่อยแล้วอย่างงี้
ทำอะไร
เสียงใช่ไหม เข้าไปตรง
ข้างบนอยู่ข้างบน เสียงและการสั่น
เสียง เสียงและการสั่น
ฟังเลยได้ยินไหม
โอเค ดัง
แต่ไมค์ยัง test ไม่ได้
สั่นได้อยู่
อ๋อไมค์ก็ลองเข้า Google ได้เปล่าวะแต่ไม่มีเน็ต ลองเข้า Google ดูเข้า Safari ก็ได้
เดี๋ยวนะ สวัสดีซิริ
ไม่ได้ตั้งไว้
อ๋อไม่ได้ตั้งไว้นะ <laughs> เขาอัดเสียงได้ไหมก็ต้องเขาอัดเสียงใช่ไหม อัดเสียง วันนึง
พูดดิ
test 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 test
ได้ยินไหม
โอเคนะลำโพงดีทุกคนมีหมดเลย ตาม
กล้องดูกล้องเลย
ดูกล้องเลยกล้อง iPhone 7 ราคานี้นี่หายากมากเลยนะ
กล้องหน้าดิ
เนี่ย
เออ
พนักงานชัดแจ๋ว มีเคสให้ด้วย
โอ้
ขอข้างในกัน เดี๋ยวขอดูรายการข้างในก่อน ตอนนี้ผมน่าจะไม่พลาดทุกคนน่าจะเก็บสแปร์นะครับ ติดฟิล์มมาให้หมดแล้วนะ อ๋อ สภาพสวย
มีรอยนิดหน่อย
มีอะไรนิดหน่อย
รอยที่มองไม่เห็นนะ
อ๋อ
นี่เขาปิดเสียงไว้หรือเปล่าวะดูปุ่มตรงข้างซ้ายอ่ะ
ฮะ
ปุ่มปิดเสียง อ๋อ
ก็ปิดเสียงไว้
แต่เราต้องใส่ซิม
ต้องใส่ซิม ก็โอเคนะ iPhone 7 เครื่องนี้ เอานะครับตัวนี้ <laughs> เก็บสแปร์ มีเคสให้ด้วย อ่ะใส่ผิดทาง ต้องช่วยกันอุดหนุนนิดนึงนะครับได้ของดีๆมา
ปิด
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจ่ายตังค์พี่โก้ก่อนนะครับตัวนี้ได้มาใน iPhone 7 นะครับได้มาในราคานี้แหละ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องอีกรอบหนึ่ง เพื่อความชัวร์ ให้โดนใส่ปุ่มโดนปุ่ม อ่ะ iPhone 7 Plus นะครับตอนนี้ 7 Plus 128 จิก ราคา 3,800 นะครับ สภาพกริบอยู่เลย
แต่อย่าเพิ่งปิดนะ
มา ข่าวเคอะไรไม่ติดนะครับ ไม่ติดข่าวนะ อ่ะ เดี๋ยวจะได้ คุณลองถือโอเคนะครับเดี๋ยวจะตามพี่โก้แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับน่าจะหมดแล้วสำหรับพี่โก้กับลุงวันนี้นะขอบคุณพี่โก้ครับผมขอบคุณลุงครับไปแล้วครับที่หน้าผมมาใหม่นะ ที่หน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวของแงอัปเดตกันอีกทีนึงครับผมสวัสดีครับ